เดี๋ยวจะประเมินตัวเองก่อนนะว่าพี่จ่าสามารถเดินทาง1วันได้กี่กิโลเพื่อจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับด้วยจักรยานคันนี้ที่มาอยู่ที่ร้อยเอ็ดตรงนี้ครับนี่ พาเดินเที่ยวก่อนนะครับกำลัง burn ร่างกายออกกำลังกายเพื่อจะฟิตร่างกายเดินทางเข้ากรุงเทพหรือเดินทางไกลนะครับไปหาใช้ชีวิตหน่อยนะครับช่วงนี้ ไหนๆ เราเหนื่อยมาเยอะแล้วนะครับ ไปแม่มาให้สุดเลย ก็ถือว่าหมดเคราะห์กรรมของแกไปนะครับแกก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นมาเป็นพันล้านนะครับ นี่ครับก็เป็นสะพาน วังยะผุยเทพพลนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC พี่จ่าด้วยนะครับทั้งทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับ YouTube ไม่อาจจะลงเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จ่า ในรายการพี่จ่าพาปั่นนะครับจะปั่นจักรยานจากบ้านหนองหินนะครับไป อาสามารถนะครับไปแล้ววนกลับอ้อมไปทางเมืองสวงเหมือนเดิมที่พี่จ่า ปั่นประจำนะครับวันนี้จะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับที่ แถวบ้านหนองหินนะครับ น่าจะขึ้นกับอำเภอเมืองสวงมั้งนะครับบ้านหนองหินเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าวังยะผุยนะครับเป็นบึงนะครับเป็นบึงใหญ่มากแล้วก็มีสะพานสวยสะพานไม้นะครับซึ่งลูกพี่พี่จ่าเนี่ยกับภรรยาท่านนะครับได้ทำสะพานเอาไว้เป็นผู้สร้างเป็นประธานสร้างนะครับเดี๋ยวยังไงพี่จ่าจะพาไปดูตอนนี้อยู่ที่หน้าโรงงานถ่านโรงงานถ่านพี่จ่านะครับตรงหลังนี้นะครับออกจากป่าแล้วเดี๋ยวจะไปทางนู้นนะครับไปทางอาสามารถนะครับผม เดี๋ยวตามพี่จ่าไปเลยดีกว่าไปครับ วันนี้ใช้ไม้นะครับใช้ไม้เซลฟี่นะครับปกติใช้เป็นมือถือธรรมดาถือ ไม่ถนัดนะครับเอานี้เอาแบบเป็นทางการเลยดีกว่านะครับให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศรอบๆที่พี่จ่าจะพาไปนะครับไปเที่ยวกัน แวบครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ตรงแยกบ้านดอนก่อนะครับที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทาง อาสามารถนะครับ ด้านหลังพี่จ่าคือบ้านหนองหินนะครับถ้า ตรงไปนู่นก็จะไปอำเภอเมืองสวงนะครับประมาณ11กิโล นะครับอาสามารถ12กิโล อาสามารถ12กิโลนะครับตำบลโหรา7กิโลที่พี่จ่าไปเมื่อวานนะครับแล้วก็หนองอีผุยก็คือบางยะผุยนั่นเอง2กิโลนะครับเมืองสวง11กิโล พี่จ่าจะเลี้ยวขวาไปทาง อาจสามารถนะครับซึ่งไกลกว่าเมืองสวงนะครับพี่จ่าเป้าหมายก็คืออาจสามารถนั่นเองไปเรา ไปกันดีกว่าครับผม ตอนนี้พี่จ่าเข้ามา จะถึงวังยะผุยแล้วนะครับข้างหน้าพี่จ่าอีกประมาณ10 เมตรเขาถึงแล้ว ตอนนี้ตายังไม่หายแดงนะครับ ก็ยังไปเร็วไม่ได้นะครับกลัว ลม save ตัวเองอยู่เหมือนกัน นี่ครับ วังยะผุยนะครับ เดี๋ยวพี่จ่าจะไปทางซ้ายก่อนนะครับไปถึงสะพานไม้นะสะพานที่พี่พลพี่เทพลูกพี่จ่าทำไว้นะครับ ไป ดูกัน วันนี้ไม่ได้ใส่เกงในนะครับ <laughs> โอ้ถ้าใส่เกงในขับไม่ไหวนะครับเจ็บไข่ ปกติก็ไม่ใส่อยู่แล้ว ข้างหน้านี้นะเป็น โอ้เดี๋ยวอย่าหาจอดรถอยู่นะครับ แป๊บนึง ยาก นี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับคือ สะพาน พลเทพนะครับสะพานเทพพลพลเทพเลย ที่ทำไว้นะครับตอนนี้สะพาน ชำรุดนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีการมาดูแล เดี๋ยวพี่จ่าจะ พาเข้าไปถึงนู่นเลยดีกว่าเนาะ ห่างจากบ้านหนองหินประมาณ2 กิโลนะครับเมื่อสักครู่ที่พี่จ่าวิ่งมานะครับก็จะมาจากทางนู้นวิ่งมาไม่ได้วิ่งดิปั่นจักรยานมาถ้าตรงไปทางนี้ก็คือไป อาจสามารถซึ่งพี่จ่ากำลังจะเดินทางต่อนะครับนี่เข้ามาเที่ยวชม วัง พี่ผุยนะครับพลเทพนะครับพี่พลก็คือชื่อพี่พล เทพก็คือพี่เทพนะครับพลเทพสองสามีภรรยาลูกพี่พี่จ่าผู้มีพระคุณนะครับที่มาอยู่ที่ร้อยเอ็ดตรงนี้นะครับนี่ พาเดินเที่ยวก่อนนะครับ เป็นทริปเดินเที่ยวแล้วกันทริปปั่นเที่ยวเดี๋ยวพี่จ่า จะไปเรื่อยยังไม่รู้สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใครพี่น้องที่ดูเมื่อวานเนี่ยพี่จ่าลงของอำเภออาจสามารถคือกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากแล้วก็มีพี่น้อง ที่อยู่ อาจสามารถนะครับ คอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างเยอะโอ้ชื่นใจเลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งอยู่นะครับยังไม่เข้าหน้าฝนท่าทีเดียวนะครับยังน้ำยังไม่เยอะ ยังไม่ เยอะนะครับน้ำไม่เยอะก็ถือว่า ยังลงไปเดินข้างล่างได้อยู่เดี๋ยวพี่จ่าจะพาเข้าไปข้างในนู่นนะเดี๋ยวเราพาเดินเที่ยวสะพานนี้ก่อนนะครับสักครู่นะครับผม เมื่อสักครู่พี่จ่าเช็ดกล้องนะครับ เดี๋ยวอาจสามารถเดี๋ยวพี่จ่าจะไปที่เดิมนะครับไปที่ หน้าเทศบาลตำบลโหรานะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามน่าปั่นและมีจุดหลายๆจุดที่น่าถ่ายทำนะครับอันนี้เป็นสะพานไม้นะครับ ก็เดินระวังนิดนึงนะครับพี่จ่าก็ย่องๆอยู่เหมือนกันเพราะว่า ถือโทรศัพท์นะครับ นี่เป็นสลิงก็ได้ข่าวว่ามีทั้งพวกขโมยนะครับมาขโมยพวกประกับสลิงนะครับเพื่อเอาไปขายแลกยา นะ โอ้โห เสียดายพี่จ่ามาไม่ทันช่วงที่ทำไม้นะครับไม่งั้นพี่จ่าอาจจะเอาไม้ ที่มี ที่โรงถ่านเนี่ยที่แปรรูปมา สร้างประโยชน์ตรงนี้ให้ สาธารณชนแต่ว่าเขาไม่ได้สานต่อเนาะมันไม่มีการพัฒนา สมัยก่อนน่าจะมีร้านอาหารด้วยนะครับโอ้ตรงนี้เป็นดินนะครับ ยังไม่ น้ำยังไม่ท่วมนะครับตรงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆกับร้านอาหารนะครับถัดไปก็จะเป็นร้านอาหารสองพี่น้อง อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ บรรยากาศดีพี่จ่ามาวิ่งทุกวันนะครับช่วงที่ว่ายังไม่ได้ปั่นจักรยานนะครับจะมาวิ่งบริเวณนี้นะครับวิ่งรอบเข้าไปในวังยี่ผุยทางนู้นนะครับแล้วก็วิ่งไปนู่นออกไปทางเมืองสวงนะครับ ตอนนี้พี่จ่าว่าปั่นจักรยาน น่าจะโอเคกว่าหนึ่ง ถ้าเราไปแล้วเหนื่อยเรากลับเนี่ยมันจะลำบากนะครับแล้วก็ปั่นจักรยานกลับดีกว่า ก็ระยะทางจากนี้ประมาณ น่าจะ ร่วม50 เมตรได้พี่จ่าไม่ได้อ่านดูนะครับเมื่อสักครู่เดี๋ยว ค่อยดูรายละเอียดทีหนึ่ง ข้างในก็จะเป็นเวิ้งนะครับเวิ้งบุญบั้งไฟมั้งตรงนี้นะครับที่ว่าเป็น สถานีหรือแท่นจุดบั้งไฟนั่นเองเขาเรียกไอ้สถานีจรวดนะครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆเดินทีหนึ่งนะครับเสียวเสียวมาก เข้ามาถึงด้านในสุดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเกาะนะครับเป็นเหมือนเกาะ เล็กๆนะครับครึ่ง คนก็อยู่ได้เป็นร้อยเหมือนกันนะตรงนี้หมายถึงเวลาเขามีพิธี บุญบั้งไฟนะครับตรงนี้บริเวณนี้นะครับโอ้โหสวยฟ้าสวยมาก เข้ามาจากนู่นนะครับ พี่จ่าลืมเอาไมค์มานะครับอาจจะต้องตะโกนนิดนึงนะครับ อาจจะเสียงอาจจะไม่ชัดหรือยังไงก็ ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ทำคลิปจริงๆเกี่ยวกับเรื่องการเที่ยวหรือทัวร์แบบนี้นะครับพี่จ่าเขาจะติดอุปกรณ์ไปให้ครบเลยนะช่วงนี้กำลัง burn ร่างกายออกกำลังกายเพื่อจะฟิตร่างกายเดินทางเข้ากรุงเทพหรือเดินทางไกลนะครับไปหาใช้ชีวิตหน่อยนะครับช่วงนี้ ไหนๆ เราเหนื่อยมาเยอะแล้วนะครับ ไปแม่มาให้สุดเลย นะ นี่ครับพี่ใหญ่ก็เดินกลับนะครับเมื่อสักครู่เป็นกล้องหน้าไอ้กล้องหลังนะครับวันนี้เป็นกล้องหน้าแล้วกันเดิน ก็เสียวเหมือนกันนะครับเสียวโทรศัพท์ นี่ เคย มาทีนึงนะครับมากับลูกพี่แหละลูกพี่พาเที่ยวพามาดูนะครับว่าตรงนี้แกทำอะไรไว้บ้างก็มี ทั้งชาวบ้านทั้งนักเรียนนะครับมาช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันขนไม้ขน เหล็กขนปูนนะครับมาก่อพื้นฐาน ด้านในนะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่แก รถคว่ำนะครับเพราะเนื่องจากว่ามา ดื่มที่นี่บ่อยก็ถือว่าหมดเคราะห์กรรมของแกไปนะครับแกก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นมาเป็นพันล้านนะครับ เหมือนพี่จ่าเนี่ยโดนรถคว่ำตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปที่จุดที่พี่จ่า รถคว่ำ ระหว่างทางที่พี่จ่าจะต้องไปอาจสามารถนะครับที่เดินทางไปที่ ตำบล โหรานะครับซึ่งเป็นเขาเรียก เวิ้งอะไรไม่รู้ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวไป ต่อกันเพราะว่าพี่จ่าต้องไปถ่ายทำอีกหลายๆอย่างหลายๆจุดนะครับเพราะเป็นลานกว้างที่สวยงามเหมือนกัน ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะชมบรรยากาศไปด้วย เดี๋ยว EP หน้าหรือคลิปหน้าถ้ามีโอกาสได้ไปไหนหรือจะเจอแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนที่อยู่ไม่ไกลมากนะครับระยะประมาณไปกลับได้ประมาณสัก30กิโลเนี่ยไปกลับนะ30-40กิโลเนี่ยหรือขาเดียว20โลพี่จ่าก็ไปได้นะไปได้ไหวยังไหวอยู่ นะครับชาวบ้านก็เอาวัวมาเลี้ยงนะครับ รู้สึกว่าจะเจอวัวเจอควายเจอพวกบ่อยเหลือเกินช่วงนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นสะพาน วังยะผุยเทพพลนะครับ พลเทพนะพลเทพ ลงได้ครั้งละไม่เกิน20คนนะครับ อย่าโหนเชือกกระโดดระยะทางพี่จ่าไม่แน่ใจว่ามันกี่เมตรนะครับ40กว่าเมตรหรือ50เมตรเดี๋ยวพี่จ่าจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่นู่นเลยนะครับที่เทศบาลตำบลโหรานะครับคลิปนี้ EP นี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยว สุดท้ายเดี๋ยวไปเจอจุดที่พี่จ่ารถคว่ำเดี๋ยวจะพาขี่ยาวไปเลยนะครับพี่จ่าเดินทางมาจากอาสามารถนู้นนะครับไม่ใช่ว่ามาจากเมืองสวงนะครับไปจากกลับจากอาสามารถไปกับร้านถ่านที่พี่จ่าเปิดไว้นะครับเพื่อจะกลับบ้านมานอนสุดท้ายมาไม่ถึงบ้านน็อกหลับในก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเลยดีกว่าครับผม ครับจากจุดนี้นะครับจากจุดที่เป็นสะพาน วังยะผุยหรือ พลเทพนะครับ ก็จะไปเจอสามแยกตรงนี้เลี้ยวขวาก็จะไปทางบ้านหนองหินหรือไปทางเมืองสวงได้นะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางอาสามารถเดี๋ยวพี่จ่าจะพาไปดูจุดที่พี่จ่ารถคว่ำนะครับ หลายคนอาจจะเห็นแล้ว หลายคนอาจจะไม่เห็นนะครับ ซึ่งมัน คว่ำได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับโอ้มีสาวๆด้วยเดี๋ยวพี่จ่าก็ ลงมาเรื่อยๆนั่นนะไป ก่อนถึงโค้งนี้ ไม่น่าเชื่อว่าทางเรียบ นะครับและรถพี่จ่าเนี่ย วิ่ง ไม่น่าจะเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าถ้าเกินนั้นเนี่ยรถพี่จ่าจะล็อกเลนเองอัตโนมัตินะครับ มันจะไม่คว่ำ จะดึงกลับมา นี่แปลงนานี้เลย นี่นะครับ ข้างหน้านี่เองนะ นี่เขาหว่านข้าวไปแล้วนะครับ ดีแล้วพี่จ่าไม่ตกฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนี่โอ้โหเละเลย สูงมากนะครับ นี่คือจุดที่พี่จ่า รถคว่ำ อยู่ตรงข้างหน้านี้เอง จุดนี้นะครับ แล้วก็ถลายมาจาก นู่นเลย ถลายมาจากนู่นนะครับ ต้นไม้หักที่คือบริเวณที่พี่จ่าคว่ำดูนะครับ มันไม่ใช่ทางโค้งเลย เป็นทางตรงนี่คือเขามาเก็บขวัญพี่จ่าอะไรสักอย่างนี้ครับ เขามา เรียกขวัญนะครับ นี่คือทางที่พี่จ่าคว่ำ จอดอาจารย์แป๊บนึงนะครับ ข้างหน้านะครับ ตรงบริเวณ ที่เป็นพุ่มไม้ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวดูซูมให้ดู ตรงนั้นนะครับรถเริ่มฉีกตัวมา ลงนี่แล้วนะครับ แล้วก็ถลายลงมาเรื่อยๆชนต้นไม้ ระยะไกลนะครับ โครมต้นไม้ตรงนี้นะครับ ชนโครมนี่ก็ไปนู่นเลยรถนู่นเลยนะครับ หลายหลายเมตรมากนะครับ แต่ละจุดที่ลงมาเนี่ย ที่ผ่านมาทางจากทางนู้นบ้านแคนนะครับ คือโค้งเยอะมากแล้วพี่จ่ารอดมาได้ไงไม่รู้ ก็คือแบบหลับมาตลอดทางแหละหลับตื่นหลับตื่นหลับตื่นพอขึ้นทางตรงปุ๊บแค่นั้นแหละนะครับ เข้านี่เลยดีไม่ตกฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเนี่ยหนักเลยนะครับ เป็นขุดบ่อเขาขุดบ่อไว้ เยอะมากลึกมาก มาถึงนี่ โครมตรงนู้นเลย อีกนิดเดียวจะเข้าถึงโค้ง ที่เข้าสู่วังยะผุย แล้วเขาบอกว่าทางเนี้ยคนตกบ่อยนะครับ คนตกถนนบ่อยแล้วก็รถอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ ตรงนู้น ทางที่จะไปเมื่อสักครู่นะครับคลิปนี้ EP นี้ก็ฝาก สำหรับการท่องเที่ยวนะครับ การขับเที่ยวของพี่จ่านะครับขับออกมาเพื่อออกกำลังกาย แล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ใครที่ชมคลิปนี้อยู่ที่อยู่บริเวณนี้อาจสามารถก่อนหรือเมืองสวงก่อนนะครับ หรือจะอำเภอใกล้เคียงอยากให้พี่จ่าไปรีวิว ไปพาเที่ยวที่ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าพี่จ่าไปได้ไปเลยทันที รัศมีไปกับประมาณทัก 30 กิโล ก็พอนะครับ เดี๋ยวจะประเมินตัวเองก่อนนะว่าพี่จ่าสามารถเดินทาง1วันได้กี่กิโล เพื่อจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับด้วยจักรยานคันนี้ไอ้ยคงไม่ใช่คันนี้นะคันนี้เอามาซ้อมเฉยๆครับคันนี้เดินทางคงต้องดีกว่านี้นะครับผม เจริญพรไปแล้วครับ สวัสดีครับ